สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ Thelight Clinic นะฮะที่ซีคอนบางแคนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมาเจอกับน้องเฟียสนะฮะซึ่งนางบอกว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะต้องมาฉีดหน้านะคะเพราะว่าหลังจากที่โควิดผ่านไปแบบยังไงบ้างโควิดอ่ะมันทำให้เธอเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปเมาข้างในดีกว่า
<laughs> ร้องไห้ใช่ไหม
เราไปเมาข้างในดีกว่าคือจะบอกว่าหน้าเนี่ยที่ปิดเนี่ย
อ่ะได้รู้เรื่อง
นอกจากกลัวโควิดแล้วอายนะคะ หน้าตัวเองนี่คือหย่อนคล้อยมากตอนนี้
เออนะฮะ
เราต้องมาลิฟต์มา fat เพราะว่ากินเยอะมาก
นะฮะ
ออกแก้มค่ะ
แล้วก็ฉีดมาเด้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะหน้าใส
นี่เห็นใช่ไหมนี่เห็นหรือยังนี่เธอเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะฉีดผิวนะ เห็นไหมตกใจไหม
ตกใจลูกตัวเอง ตกใจ
นะฮะก่อนเข้าเดี๋ยวล้างแอลกอฮอล์มือนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นระบบเซนเซอร์ auto นะฮะคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปคลินิกก็จะทำให้เราแบบปลอดเชื้อโควิดแน่นอนเนาะนะฮะพอเข้าไปในคลินิกนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะมีการแบบว่าให้สแกนนะฮะไทยชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งน้องเฟียสก็สแกนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวตรวจอุณหภูมิด้านนี้เลยนะคะเชิญนั่งได้เลยครับ
เรียบร้อย
ตรวจอุณหภูมิก่อนนะฮะเราก็จะมีการวัดอุณหภูมิทุกท่านนะฮะคุณผู้ชมนะฮะไม่มีไข้เนาะมีไข้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีแต่ไข้ใจ
เอ้ยยังไงล่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปที่ห้องฉีดกันเลยคุณผู้ชมนะฮะว่าวันนี้เธอมาฉีดอะไรบ้างนะอย่างที่น้องเฟียสบอกไปแล้วเนาะก็จะเป็นฉีด fat นะฮะแล้วก็เป็นเอ่อใช่ห้องนี้เลยตื่นเต้นไหม
เปิดหน้าก่อน
วันนี้เธอมาในลุคเหมือนแบบเพิ่งมาจากทัวร์จีนนะคะแต่ว่าเธอไม่ได้มาจากประเทศจีนนะฮะ <laughs> เธอเป็นอยู่ประเทศไทย
นี่เอา
<laughs> นี่ห่าวตาเจียห่าวห่าวฮงฮงนะฮะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวน้องเฟียสจะฉีดเขาเรียกว่าลิปหน้าเนาะหลายๆคนคือกลัวกังวลว่าการลิปหน้าเนี่ยมันเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็ใช้อะไรลิปนะฮะจะใช้เป็น fat ลิปหรืออะไรยังไงก็ตามนะฮะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ก็ฉีด fat ด้วยเนาะนะฮะแล้วก็รวมถึงเมโสมาเด้ด้วยนะคะขอดูหน้าแก้มนิดนึงสิคุณผู้ชมเอาจริงๆเนี่ยน้องเฟียสเป็นคนที่ไม่ได้อ้วนแล้วก็แบบอ่าไม่ได้หน้าใหญ่คุณผู้ชมแต่ว่าคือเวลาออกกล้องเนาะน้ำหนักมันจะเพิ่มประมาณ ห้าหก โลใช่ไหมเฟียสมันจะทำให้เราดูอ้วนอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วที่จริงก็อ้วนขึ้นจริงๆด้วยช่วงกักตัวอะไรอย่างเงี้ยอ้วนอ้วนขึ้นจริง
ใช่ไหม
แล้วกินก็ออกแก้มออกแบบ แล้วพอออกแก้มแล้วคือแบบเป็นคนที่ต้องลิปหน้าตลอดเวลาอยู่แล้วไม่งั้นหน้าจะหย่อนหย่อนคอย
ฮะ มันเครียดไหมอ่ะไม่ได้หาหมอตั้งหลายเดือน
มันก็จะเครียดแบบว่ารู้สึกไม่โดนเข็มรู้สึกจะจะบ้าตายอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าแบบทุกคนที่มาฉีดหน้าคือจะติดใจฝีมือมากเลยแล้วก็ติดเข็มด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ติดเข็มติดเข็ม
เออนะฮะเอาหมวกออกก็ได้ค่ะนะฮะเดี๋ยวเราจะแบบว่าจะได้จะได้
หมวกนี้ไม่ได้กันแดดหรือว่ากันฝนอะไรนะกันยุงกันยุงอย่างเดียวเลย
ใส่เก๋ๆ หรอ กันโควิดได้ไหมคะก็เขาถาม <laughs> ไม่ได้
กันไม่ได้
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราคุณหมอนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ก็ consult คุณหมอเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้คุณหมอก็จะฉีด
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอ่าการลิฟต์หน้าให้นะฮะแล้วก็ฉีด meso fat ได้ด้วยนะฮะหลายๆคนคือถามว่าถ้าฉันน่ะเป็นคนที่แบบ เอ่อหน้าเล็กอยู่แล้วแต่อยากให้กรอบหน้าชัดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นการฉีด lifting ก็ได้เนาะ
ใช่ บางคนหน้าเล็กก็จริงถามว่า
นะฮะ
เอ้ยไม่ต้องลิฟต์หน้าหรอกหน้าเล็กอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวนะ บางทีหน้าเล็กแต่ว่าหย่อนคล้อยมันก็ลิฟต์หน้าได้
ใช่นะฮะเพราะการฉีดกรอบหน้าคุณผู้ชมมันจะช่วยอย่างที่บอกคือกรอบหน้ามันจะชัดมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้เวลาคุณผู้ชมเนี่ยถ่ายรูปมุมช่วงนี้คนถ่ายรูปเยอะมากเนาะสามารถเป็นเน็ตไอดอลได้ง่ายๆใช่ไหมน้องเฟียสนะฮะก็มาฉีดหน้าได้คุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นคนสวยนะคะใครเขาบอกว่าเข้าคลินิกนะฮะไม่สวยนี่ตีตายเลยนะคะไม่สวยไม่พอนะฮะเราต้องมีตังค์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าการเข้าคลินิกเราต้องมีการจ่ายเงินเนาะนะฮะซึ่งวันนี้น้องเฟียสก็จ่ายด้วยนะฮะคุณผู้ชมเราไม่ได้ให้ฉีดฟรีนะคะแต่ว่าเราจะมีราคาสำหรับน้องๆที่รีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณผู้ชมนะฮะใครที่แบบว่าอยากฉีดฟรีอะไรเงี้ยรอติดตามกิจกรรมทางเพจนะฮะก็จะมีแจกเรื่อยๆฉีดได้เลยค่ะพี่หมอนะคะวันนี้เราก็จะฉีดโบท็อกซ์
ใช่ค่ะ มีลูกโป่งเลยอะ
เออเราจะมีลูกโป่งให้คุณผู้ชมด้วยนะคือจริงๆเนี่ย อ่าเราเรามีการแปะน้ำยาอ่าแปะน้ำแข็งหลายๆรูปแบบนะฮะรวมถึงยาชานะฮะคุณผู้ชมซึ่งอย่างน้องเฟียสเนี่ยจะไม่ได้ใช้ยาชาเนาะแต่จะใช้เป็นการแบบเขาเรียกว่าประคบน้ำแข็งนะฮะคุณผู้ชมซึ่ง เราก็จะมีเขาเรียกว่า คือตัวนี้เราผ่านการ sterile แล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเพื่อที่จะฆ่าเชื้อต่างๆเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้แล้วทิ้งเลยนะคะไม่ได้กลับมาใช้ซ้ำเนาะนะฮะ อันนี้ฉีด fat ก่อนนะฮะคุณผู้ชมซึ่งการฉีด meso fat อย่างที่บอกนะฮะตัวนี้จะช่วยให้ในเรื่องของเขาเรียกว่าสลายไขมันที่แก้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ทำให้แก้มของเรามันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะบางคนคือมีปัญหาเขาเรียกว่าแก้มหย่อนคล้อยนะฮะเกิดจากที่หนึ่งนะฮะแก้มใน ไขมันในแก้มนะฮะมีอาการสะสมนะฮะเลยจะทำให้มันบวมขึ้นเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ทำให้ หน้ามันหย่อนคล้อยได้ง่ายนะฮะซึ่งการฉีด fat คุณผู้ชมก็จะช่วยส สลายพวก fat อะไรอย่างเงี้ยพวกไขมันที่อยู่แก้มเราที่มันขังอยู่นะฮะค่อยๆสลายออกนะฮะทางปัสสาวะนะฮะคุณผู้ชมก็หลังฉีดแล้วนะฮะแนะนำ งดเขาเรียกว่านะงดทานของมันของทอดงดทานอาหารรสเค็มนะฮะแล้วก็ งดพวกเขาเรียกว่าแป้งไขมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะคุณผู้ชม นี่คุณหมอคือเก็บเขาเรียกว่าเก็บช่วงเหนียงให้ด้วยนะ เก็บทั้งแบบว่าแก้มทั้งเหนียงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคุ้มมากเลยนะอย่างน้องเฟียสเนี่ยวันนี้น้องเฟียสฉีดทั้งหมดนะฮะสิบมิลลิลิตรนะฮะ สิบมิลลิลิตรนะฮะคุณผู้ชมเขาคือก็คือข้างละห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะตอนนี้มีก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะใครที่อยากฉีดแบบน้องเฟียสก็ทักไลน์เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังฉีด fat อีกข้างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าข้างนี้จะมีอาการตุ่ยนิดนึงนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะก็จะยุบลงปกติเลยนะฮะคุณผู้ชม fat ตัวนี้เป็นสูตรที่ไม่บวมนะฮะแล้วก็ไม่แสบแต่จะมีอาการหน่วงๆตัวยานิดนึงเนาะนะคะ พอฉีดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแก้มของเราเนี่ยจะยุบเป็นธรรมชาตินะฮะโดยที่เขาเรียกว่าไม่บวมแบบอมฮอนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนึกออกไหม ไม่ได้บวมแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ย
เจ็บไหมคะ
โอเคถ้าเจ็บบอกได้เลยนะว่าแบบขอน้ำขอน้ำแข็งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทำได้ค่ะสู้
ทนได้จริงเหรอ แล้วเธอไม่แตะยาชาเลยคุณผู้ชมนะคะ จะเห็นน้องเฟียสตามเอ่อเขาเรียกว่าที่ซีคอนบางเอ้ยอะไรนะที่โลตัสลาดพร้าวนะน้องเฟียสจะมาที่โลตัสลาดพร้าวลาดพร้าวบ่อยแต่วันนี้น้องเฟียสมาที่ซีคอนบางแคนะฮะ
ใช่ใครสะดวกก็สามารถอยู่ใกล้ๆแถวบางแคก็มาแถวนี้ได้นะคะ
ได้ทั้งสองสาขาเนาะ
ใช่
นะฮะคลินิกเราจะมีสองสาขาคุณผู้ชมมีที่โลตัสลาดพร้าวนะฮะแล้วก็มีซีคอนบางแคชั้นสามนะฮะ โลตัสลาดพร้าวจะอยู่ชั้นสองนะฮะตรงข้ามเรือนหอวังนะฮะก็คุณผู้ชมลองไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคือหลังฉีดแล้วคุณผู้ชมเราจะมีการนวดให้ด้วยนะฮะแบบนี้
อืมจะหลับเลยค่ะ
สลับเลยเหรอมันทำทรีทเมนต์ใช่ไหม
อืมเพลินมาก
แล้วเธอจะรู้ว่าการลิฟหน้ามันจุก เพราะว่าคือการลิฟหน้าคุณผู้ชมมันจะเป็นการใช้โบท็อกซ์นะฮะฉีดแบบ เขาเรียกว่าชั้นพื้นผิว นะฮะแล้วก็ เป็นเทคนิคพิเศษนะฮะคุณผู้ชมคือมันจะช่วยในการ lifting ขึ้นนะฮะทำให้พวกแก้มหย่อนคล้อยหรือกรอบหน้าที่มันแบบไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย ชัดขึ้นได้นะฮะ
หน้าฉันแตก
วันนี้คนไข้เยอะทั้งสองสาขาเลยคุณผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่แบบว่าเข้ามาให้เราดูแลนะฮะ ตอนนี้ก็มีโปรฉีดผิวด้วยคุณผู้ชมโปรฉีดผิวตอนนี้คุ้มมากเลยนะฮะ
หยุดนาน
มีโปรห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสามน้องเฟยเคยฉีดผิวไหม
เคยค่ะ
นะฮะเคยฉีด ต่อไปฉีดอะไรครับพี่หมอ
โบท็อกลิปหน้า
อ๋อลิปหน้าเราคุณผู้ชม
หน้าแล้ว
คือลิปหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนที่หน้าเล็กอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้หน้ามันชัดเนี่ยคือ love มากนะฮะ เพราะมันทำให้เราดูสวยขึ้น มันทำให้เราดูแบบระหงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินไปแบบหน้าเฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกไหมหรือว่าเรามโนไปเองน้องเฟียส หรือมันเป็นเรื่องจริง โอ้หน้าเฉี่ยวนะ คือเวลาออกกล้องอ่ะ มันดูดีไงคุณผู้ชมเวลาถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า หน้าเรามันชัด หน้าเราไม่หย่อนคล้อยนะฮะ
หน้าชัดขึ้น
อ่ะเราเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะฮะ
มา
นี่คือการลิปหน้านะฮะด้วยโบท็อกซ์นะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะเราก็มีโบท็อกหลายยี่ห้อมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัว บี ที เอ็กซ์ เอ นะฮะที่เปิดตัวในราคา หนึ่งร้อย ยูเหมาขวดนะฮะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะฮะแล้วก็มีตัวอ่านิโรนอกนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะคุณผู้ชม แล้วก็มีตัวโบทูแลกด้วยเนาะโบทูแลกจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะหนึ่งร้อย ยูเหมาขวดได้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีของนาโบตาด้วยนะฮะนาโบตาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู แปดพันเก้าร้อย นะฮะแล้วก็มีอะไรแกนนะฮะหนึ่งร้อย ยู หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะฮะ อันนี้จะเป็นตัว บี ที เอ็กซ์ เอ นะฮะ ตัวนี้สำหรับใครที่แบบว่า อ่า มีงบจำกัดอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากฉีดโบท็อกซ์เหมาขวดอะไรเงี้ย ก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งยี่ห้อนี้ราคาไม่แพงคุณผู้ชม แล้วเราก็เปิดตัวในราคาที่ สี่พันเก้าร้อย นะ หลังจากนี้นะฮะ ก็ จะอยู่ที่ อ่า ห้าพันเก้าร้อย คุณผู้ชมนะฮะ ถ้าใครที่แบบทันช่วงโปรตรงนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าจองไว้ก็ดีนะฮะคุณผู้ชม นะฮะของแท้จะดูง่ายๆมากคุณผู้ชมนะฮะเราจะมีสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนาะ แต่เราต้องขูดออกก่อนนะนะฮะตัวนี้มาจากบริษัท Cosmed Pharma นะฮะเป็นยี่ห้อ บี ที เอ็กซ์ เอ เจ๊เคยเห็นยี่ห้อนี้ไหม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นใหม่ล่าสุดแล้วก็
โอ้ ตัวใหม่
ใช่แล้วก็เป็นโบท็อกที่แบบ Purify คือบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นของประเทศฮ่องกงนะฮะแล้วก็ได้มาตรฐานอย.ไทยแล้วก็อย.อเมริกาเรียบร้อยนะฮะซึ่งตัวนี้ถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันงบน้อยอะแต่ว่าฉันอยากได้แบบของดีมีมาตรฐานโอ้ก็แนะนำรุ่นนี้ก็ได้นะฮะ
สวย
ตัวนี้ บี ที เอ็กซ์ เอ ใครมาฉีดก่อนคุณผู้ชมตัวนี้ต้องบอกว่าแบบ คือมงลงอะเพราะว่าหนึ่งมันได้ราคาที่โปรโมชั่นนะฮะสองคือได้ฉีดก่อนใครเพื่อนนะฮะแล้วก็สามคืออะไรรู้ไหมพรีเซนเตอร์นะฮะเป็นแบบน้องมาร์ค น้องมาร์คนะฮะเป็นแบบ พระเอกซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าคุณผู้ชมรู้จักกันนะฮะในเพจ แล้วก็เขาจะมีงานเปิดตัวเร็วๆนี้คุณผู้ชมแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะ จริงๆอ่ะตัวนี้มันมีมาสักก่อนโควิดแล้วแหละนะแต่ว่าช่วยโควิดมาเนาะก็เลยจะแบบหายไปก่อนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยคลินิกก็จะปิดกันทุกที่นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมที่แบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยทำไมหน้ามันใหญ่จังอะไรเงี้ยก็แนะนำมาฉีดหน้าได้นะฮะก็ฉีดหน้าเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายหลายตัวนะฮะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากปรับตรงไหนอยากทำอะไรอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะฮะใครที่มีคำถามอะไรเงี้ยสามารถไลน์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Thelight Clinic นะฮะที่สาขาซีคอนบางแคนะคะ อยู่กับน้องเฟียสนะฮะดาราสาวสวยมากความสามารถ นะฮะ หลายๆคนถามว่าคุณหมอที่นี่กับคุณหมอที่โลตัสเหมือนกันไหมนะทีมแพทย์ทีมเดียวกันนะคะ ทีมแพทย์ทีมเดียวกันเลยนะฮะ ใครที่แบบว่าใกล้ๆซีคอนบางแคอะไรก็มาได้เนาะคืออาหารเยอะมากคุณผู้ชมที่ซีคอนบางแคนะฮะ เดินจนแบบว่าเหนื่อยนะฮะ
ที่จอดรถก็ฟรีนะจ๊ะ
ที่จอดรถฟรีด้วยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่แบบใกล้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงได้นะเชื่อมเข้าห้างเลยคุณผู้ชมนะฮะ ไม่ต้องแบบว่าเดินเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้กำลังลิฟต์หน้านะฮะ ลิฟต์หน้าคุณผู้ชมเราจะใช้เป็นโบท็อกในการลิฟต์นะคะซึ่งตัวนี้นะฮะก็จะช่วยเขาเรียกว่ายกกระชับใบหน้าของเราให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเฉี่ยวขึ้นนะฮะแล้วก็ดูกรอบชัดขึ้นนะคะ เสียดายไม่มีกล้องถ่ายรูปวันนี้วันนี้เธอสวยมากเฟียส
โห
จริง
แล้ววันอื่นล่ะ
วันหนึ่งก็สวย แต่วันนี้สวยพิเศษนะฮะ เพราะว่าเธอเดินทางมาไกลมาก <laughs> บ้านอยู่ดอนเมืองคุณผู้ชม
บ้านอยู่อยุธยาเอาไม่ใช่
แต่ว่า <laughs> ไกลไป แต่ว่ามาหาเราถึงซีคอนบางแคนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆ
ฉีดมาเด้นะคะ
ต่อไปจะฉีดมาเด้คุณผู้ชมนะฮะ แบบ สิบหก จุดนะฮะ ซึ่งการฉีดมาเด้นะฮะคุณผู้ชมหลายๆคนคือกลัวในเรื่องของว่า เอ๊ะมันจะเป็นสารพิษหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะ ซึ่งตัวนี้จะบอกเลยคุณผู้ชมเป็นอาหารผิวชั้นเลิศมากๆนะฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรช่วยได้นะฮะ นอกจากเมโสมาเด้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวมีผดผื่น สิวหนอง สิวอุดตัน แล้วก็สิวอักเสบ หรือว่าสิวที่แบบว่าคุณผู้ชมไม่อยากให้มันขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันขึ้น หรืออย่างน้องเฟียสเนี่ยไม่ได้มีสิวคุณผู้ชม แต่ว่าคือบางทีเนี่ยเราพักผ่อนน้อยนะคะคุณผู้ชม พอเราพักผ่อนน้อยเนี่ยจะทำให้แป้งมันไม่กินหน้านะคะ ภาษาชาวบ้านเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมันมีความฉ่ำมันเรียบเนียน เหมือนเรามาร์กแบบมาร์กหน้ามาประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ แล้วคือหน้ามันฉ่ำจริงนะฮะ แล้วหน้ามันก็เนียนด้วยนะฮะ เราก็ทำให้พวกรูขุมขนกระชับลง แล้วก็ผู้ชายที่หน้ามันอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยลดความมันใบหน้าด้วย นะฮะ การฉีดเราจะฉีดแบบ สิบหก จุดนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ฉีดโดยคุณหมอนะคะ ไม่ได้เป็นหมอกระเป๋านะฮะคุณผู้ชม คลินิกเรามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะ คุณผู้ชมสามารถดูเลขอนุญาตได้ที่เอ่อหน้าคลินิกนะฮะ น้องเฟียสเดี๋ยวเราค่อยถามดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเข็มมันจะแบบ กระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉีดมาได้แบบ สิบหก จุดนะฮะคุณผู้ชม ใครที่แบบว่าอยากให้ผิวมันเนียนนีอ่ะคุณผู้ชมฉีดมาเด้ปังมาก เพราะว่าผิวมันจะเรียบรื่นแล้วมันจะแบบรูขุมขนเล็กลง แล้วก็แบบผิวมันแน่นผิวมันฟูบอกไม่ถูกอ่ะ มันคนผิวดีมาตั้งแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
ฉ่ำวาวเลย
ฉ่ำวาวนะฮะ
ปัวปัว
สังเกตน้องเฟียสคุณผู้ชมน้องเฟียสเนี่ยเวลามาที่คลินิกอ่ะจะ request คือฉันต้องฉีดเมโสมาเด้นะฮะอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าแต่งหน้าบ่อยใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
แล้วเคยมีอาการแบบว่าแป้งไม่กินหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
มีแต่ว่าก็เนี่ยแหละ ช่วงที่แบบว่าโควิดอะค่ะไม่ได้โดนมาได้เลยเพราะว่าบางทีนอนดึกนอนไม่พอบ้างอะไรบ้าง
ฮะ
คือบางทีอาจจะไม่มีสิว อาจจะไม่มีสิวเม็ดใหญ่แต่ก็แบบว่าเป็นผดเป็นผื่นอย่างเงี้ย
อ๋อบางทีอากาศร้อนคุณผู้ชมบ้านเรานะฮะบ้านเราอากาศร้อนเนี่ยส่วนมากอะคนไทยจะชอบเป็นผดเป็นผื่น
อืม
แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือ อ่ารูขุมขนอุดตันนะฮะแล้วสิ่งที่ตามมาคือสิวอักเสบ เนาะนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องมาดีท็อกผิวนะฮะด้วยเมโสมาเด้นะฮะคุณผู้ชม ฉีดแบบสิบหกจุดนะฮะเทียบเท่ากับเหมือนแบบฉีดตัวยาทั่วใบหน้าเลยคุณผู้ชมคือปังมาก มีงานต่อไหมน้องเฟียส
วันนี้ไปวันเกิดค่ะ
ตอนนี้วันนี้ไม่มีใช่ไหมเขาไม่มีวันเกิดหรอ แล้วมัน คือคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะคลีนเลือดให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็คุณผู้ชมที่แบบว่ามาฉีดแล้วแบบเฮ้ยไม่อยากให้มันเห็นรอยเข็มอะไรเงี้ยสามารถแจ้งเราได้นะคะ เราจะมีการคลีนหน้าให้ คุณผู้ชมสามารถแบบ ไปต่อได้เลย เคยแบบฉีดหน้าเราไปต่อไหม
ไปต่อตลอดค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ก็ทำงานได้ปกติ
ไม่ได้อะไรมากมายใช่ไหม
ใช่ก็เป็นรอย
แป๊บๆมันก็หายเนาะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยุบ
ใช่นะฮะยังไงขอบคุณน้องเฟียสมากเลยนะที่แบบมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆแล้วก็สวยๆแบบนี้ เสร็จแล้ว
ชิลๆค่ะ
รู้สึกแบบชีวิตมีชีวาใช่ไหม
ใช่ใครอยากสวยแบบนี้นะคะหรือว่าแบบว่าอยากเข้ามาทำสวยเติมเติมผิวเติมน้ำให้ผิวหรือว่าอยากให้ผิวสวยๆหรือว่าอยากจะมาลิฟต์หน้าอยากจะมาโบท็อกซ์
ฮะ
หรือว่าอยากจะมามาเด้หน้าใสแบบนี้ก็มาได้ค่ะวันนี้เฟียก็อยู่ที่สาขาซีคอนบางแคหรือว่าอยากจะไปที่ลาดพร้าวก็ได้ได้สองสาขาเลย
อืมนะฮะยังไงขอบคุณน้องเฟียสมากนะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะก็ทักไลน์เข้ามาก็ได้นะฮะที่ ไลน์ แอท thelightclinic เนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ แปดนะฮะแล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ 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 หก หก แปด ศูนย์ แปด นะฮะ ไลน์ แอท thelightclinic นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ฝากเดอะแฟนเพจด้วยนะฮะ Thelight Clinic นะฮะแล้วก็ YouTube นะฮะ Thelight Clinic ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่ติดตามรับชมนะฮะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะวันนี้พาเพื่อนชายมาด้วยเหรอ ไม่มีโอเคไปแล้วบ๊ายบาย